Good morning ค่ะเด็กๆ วันนี้เราตื่นเช้าเพื่อมาใส่บาตรหลวงตานะ
แต่
เพื่อนๆตื่นเช้ากันไหมครับ
วันนี้ ตื่นกดไลค์กดแชร์กด subscribe
รอดูพวกเราใส่บาตรนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า อ่าดีจ้าตื่นสมืดเลย
อ่า อ่ามานั่งลูก นั่งลงนั่งลงค่ะ เด็กๆนั่งลง
อภิวาชานาเสเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาจาติอายุวโนสุขัง พะลัง
สาธุ
จ้า
และชูมากเลยค่ะ
ใครว่าแล้วชื่อชื่อมาก
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆตื่นไวๆได้แบบเราเนาะ ก็ตื่นมาใส่บาตรรับพรหลวงตาเนาะ จะได้เป็นเด็กดีใช่ไหม
ใช่
ใช่
เชื่อฟังพ่อแม่ด้วยขอตัวไปโรงเรียนก่อนนะ
ใช่ นี่ไง
ไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะครับ
เช้าเลย ไปอาบน้ำแต่งตัวก่อน
บ๊ายบายครับเพื่อนๆ
บ๊ายบายค่ะเพื่อนเพื่อน
อาบน้ำแต่งตัวแล้วครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ